เดี๋ยวขอนำเสนอตัวโครงการเราชนะสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับที่จะมาลงทะเบียนวันที่ 15 กุมภาพันธ์จนถึง 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับขอ recap ตัวระบบเดิมที่ เริ่มใช้งานไปบ้างแล้วแล้วก็กำลังจะเริ่มใช้งานนะครับคือเดิมเนี่ยทางผู้ที่มาลงทะเบียนหรือประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะสามารถใช้สิทธิ์ของเราชนะเนี่ยได้ผ่าน2ช่องทางนะครับเดิมคือ1คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เริ่มใช้งานไปแล้วนะครับส่วนตัวกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์เราชนะผ่านตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับกลุ่มนั้นก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ช่วงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นการทยอยที่แจ้งผลของกลุ่มที่เตรียมจะใช้เป๋าตังวันที่ 18 อยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่อยู่ใน2กลุ่มเมื่อกี้นะครับ และเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับก็จะสามารถมาลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยหรือจุด Service Point หรือเป็นหน่วยเคลื่อนที่พิเศษนะครับที่คอยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนี่ยเริ่มได้วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับก็คือวันจันทร์หน้าจนถึง 25 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่อาจจะต้องการให้มีคนช่วย facilitate ในการลงทะเบียนหรือการเข้าร่วมโครงการเนี่ยมาติดต่อได้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบตัวสิทธิ์นะครับแล้วก็เริ่มใช้จ่ายผ่าน บัตรประชาชนนะครับสำหรับกลุ่มนี้ได้ในวันที่ 5 มีนาคมนะครับโดยใช้ผ่านตัวเครื่องรูด EDC แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันถุงเงินลักษณะเดียวกับตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นบัตรประชาชนนะครับคราวนี้เพื่อรองรับกลุ่มดังกล่าวนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าไปทีละ step นะครับว่าจากที่ประชาชนเดินทางมาที่สาขาหรือไปเจอที่ Service Point หน่วยเคลื่อนที่ของเราแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ step แรกเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนผ่านตัว หน้าจอลงทะเบียนของทางธนาคารกรุงไทยนะครับก็จะมีระบบลงทะเบียนให้นะครับซึ่งเป็นระบบลงทะเบียนที่คล้ายๆกับที่ประชาชนกำลังลงทะเบียนอยู่ผ่าน www.raochana.com นะครับเพียงแต่ระบบนี้จะไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้ามานะครับจะสามารถเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของระบบของธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งในหน้าจอข้อมูลที่จะต้องระบุเนี่ยจะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ข้อมูลสำหรับการติดต่อนะครับซึ่งเดิมเนี่ยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์จะมีการให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่งรหัส OTP 6 หลักไปยืนยันเบอร์โทรศัพท์แต่รอบนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษก็จะเป็นลักษณะการให้ข้อมูลการติดต่อสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับว่า ความสัมพันธ์ของผู้ที่ติดต่อได้เนี่ยเป็นใครชื่อผู้ที่ติดต่อได้เป็นใครนะครับและเบอร์โทรที่ติดต่อได้เป็นใครนะครับซึ่งอาจจะเป็นตนเองก็ได้นะครับถ้าเป็นตนเองก็สามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่ว่าสามารถติดต่อเจ้าตัวได้นะครับแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองไปซึ่งอาจจะเป็นเบอร์บ้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับก็อันนี้คือ step แรกที่ทางผู้ลงทะเบียนที่มาถึงสาขานะครับต้องให้ข้อมูลนะครับ หลังจากให้ข้อมูลเสร็จเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับผ่านตัวเครื่องอุปกรณ์ของธนาคารกรุงไทยนะครับก็คือเป็นเครื่องรูดเครื่อง EDC นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยประชาชนจะต้องทำทั้งหมด4ขั้นตอนนะครับ1ก็คือตัวการเสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะครับเพื่อยืนยันว่าตัวบัตรประชาชนเนี้ย เป็นบัตรประชาชนจริงนะครับทางเครื่องก็จะไปตรวจกับกรมการปกครองนะครับเหมือนลักษณะคล้ายๆตอนเปิดบัญชีนะครับ step ถัดมาเป็นการกำหนด PIN 6 หลักนะครับตัวรหัส 6 หลักอันนี้ใช้ทำอะไรนะครับเป็นการ เตรียมรหัส 6 หลักไว้เพื่อไปใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับซึ่งจะเป็นการเป็นรหัส 6 หลักสำหรับใช้สิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชนครั้งนี้นะครับก็นี้จะเป็น step ที่2นะครับส่วน step ที่3เนี่ย ทางตัวประชาชนเนี่ยจะต้องมีการถ่ายรูปภาพใบหน้านะครับเพื่อยืนยันเป็นหลักฐานว่าเจ้าตัวเนี่ยมาจริงๆนะครับ step สุดท้ายก็คือถ่ายรูปบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าบัตรเป็นบัตรจริงๆนะครับทั้งหมดก็จะมีขั้นตอน4 step เพื่อยืนยันว่า ประชาชนที่มายืนยันตัวตนเนี่ยเป็นประชาชนเจ้าตัวจริงๆแล้วก็มีการกำหนดรหัส6หลักให้พร้อมสำหรับการใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการยืนยันตัวตนซึ่งถ้าทำเสร็จ ก็สามารถ รอตรวจผลรอผลการตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ไปใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก step นี้ไปสมมุติ ผลตรวจสอบสิทธิ์ออกมานะครับก็ทางประชาชนก็จะได้รับตัววงเงินเนี่ยเข้าบัตรประชาชนนะครับเป็นรายสัปดาห์เหมือนกับตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือเงินเข้าทุกวันศุกร์แต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยจะเข้าสัปดาห์ละ 1,000 นะครับสามารถสะสมแล้วก็ใช้ได้ถึง 31 พฤษภาคม 2564 ซึ่งตามระยะเวลาของโครงการนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มโอนเงินครั้งแรกเนี่ยวันที่ 5 มีนาคมนะครับแต่จะมีการโอนเงินรอบแรก 5 มีนาคมเนี่ยมีการตกเบิกของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็เพราะฉะนั้นวันแรกที่จะได้รับเนี่ยก็คือจะเป็น 4,000 บาท นะครับวีคถัดไปสัปดาห์ถัดไปในวันที่ 12 19 แล้วก็ 26 มีนาคมทางประชาชนก็จะได้รับวงเงินเข้าบัตรเนี่ยอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับทั้งหมดรวมจาก 4,000 บาทแรกแล้วก็อีกสัปดาห์ละ 1,000 3 สัปดาห์ทั้งหมดก็จะเป็น 7,000 บาท ก็จะเป็นวงเงินของโครงการตัวเราชนะนะครับที่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับทั้งหมด สูงสุด 7,000 บาทนะครับ